สวัสดีครับ ผมรุตจากบริษัทไฟฟ้าอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาแนะนำสินค้าฮิโอกิจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็น AC-DC Clamp Meter นะครับ จะเป็นโมเดลเริ่มต้นที่ ซี เอ็ม สี่สามเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์ ซี เอ็ม สี่สามเจ็ดสาม ห้าศูนย์ ซี เอ็ม สี่สามเจ็ดห้า ห้าศูนย์ นะครับ ข้อแตกต่างของทั้ง สาม โมเดลนี้อยู่ที่ตัว clamp ในการวัดกระแส AC และก็ DC อย่างเช่น ซี เอ็ม สี่สามเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์ นะครับ ตัว clamp สามารถวัดกระแส AC-DC สูงสุดอยู่ที่ หกร้อย แอมป์ สี่สามเจ็ดสาม สูงสุดอยู่ที่ สองพัน แอมป์ ซี เอ็ม สี่สามเจ็ดห้า จะอยู่ที่ หนึ่งพัน แอมป์ ซี เอ็ม สี่สามเจ็ดห้า จะพิเศษตรงที่ตัวปาก clamp จะมีลักษณะของที่มันเรียวเล็กนะครับ สามารถวัดในจุดวัดที่แคบนะครับ ส่วนในฟังก์ชันอื่นๆของตัว AC-DC Clamp Series นี้ก็มีโหมดวัดแรงดันวัดกระแสจะเป็นแบบ Auto Mode Auto Mode หมายความว่าเราแค่ selector ไปเลือกครับว่าจะวัดเป็นกระแสหรือแรงดัน เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกว่าเป็นกระแส AC หรือ DC ครับ เราทำการคล้องหรือวัดแรงดันได้เลย ก็สามารถ detect มาได้เลยครับว่ากระแสหรือแรงที่เราวัดอยู่เนี่ยเป็น AC หรือ DC ให้เลย ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ ก็สามารถวัดเรื่องของ capacitor ได้ วัด temperature ได้ วัดเป็นตัว power ของ DC ได้ ก็หมายความว่าวัดกระแส AC แล้วก็แรงดัน DC ได้พร้อมกันออกมาเป็นตัว วี เอ ได้เลยสำหรับอุปกรณ์เพิ่มเติมของทั้ง สาม โมเดลนี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว High Volt Probe นะครับ ตัวโมเดล พี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เป็น DC High Volt Probe นะครับ ในกรณีที่เราไปวัดงานที่เป็นงานโซล่าเอยหรือเป็นงานที่วัด DC ที่เป็น High Volt นะครับ อย่างตัวเครื่องนะครับ ก็สามารถวัด DC ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน โวลต์อยู่แล้ว แต่ในกรณีที่ต้องการวัดมากกว่านั้น ก็สามารถซื้อที่เป็นออปชันตัว พี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัวนี้สำหรับในการวัดแรงดัน DC High Volt Probe เพิ่มเติมได้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองพัน โวลต์ ส่วนออปชันต่อมาจะเป็นตัว Adapter Bluetooth นะครับ ตัว แซด สามสองหนึ่งศูนย์ เพราะทั้ง สาม โมเดลเนี่ยครับ ก็สามารถซื้อ Adapter Bluetooth ตัวนี้ติดเข้าไปในตัวเครื่องได้ Bluetooth นี้เอาไว้สำหรับในการเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตรวมไปถึงตัว พี ซี คอมพิวเตอร์ได้นะครับ ซึ่งอย่างในตัวแอปพลิเคชันในมือถือหรือสมาร์ทโฟนพวกนี้เป็นแอปพลิเคชันของทางฮิโอกินะครับ เมื่อต่อบลูทูธเข้าไปแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวมือถือ ก็สามารถโชว์ข้อมูลว่าตัวเครื่องตอนนี้เราทำการวัดค่าอะไรอยู่ ก็มาโชว์อยู่ที่ตัวมือถือ ก็จะช่วยในการเก็บข้อมูลง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สามารถ create ออกมาเป็นตัว report ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีสาธิตให้ดูครับ ลักษณะในการต่อใช้งานระหว่างตัวเครื่องอุปกรณ์พวกนี้กับตัวแอปพลิเคชันบลูทูธตัวนี้ หากท่านใดสนใจนะครับ หรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาที่บริษัทไฟฟ้าอุตสาหกรรมตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยครับผม